สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีพี่น้องนะครับผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะครับมื้อนี้บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับผมสิพามาชมควายคอกพ่อไก่ครับพ่อไก่ซำสูงเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับพ่อครับสวัสดีครับพ่อ
คือเก่าคือเก่าเจ้าเก่า
สวัสดีครับพ่อไก่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไป
ครับผมมื้อนี้มีอหย่างมานำเสนอพี่น้องนะครับมื้อนี้พ่อ
นี่ ข้าเจ้าถาม เอฟ ซี ถาม
ครับผม
พ่อใหญ่กายเจ้าคือบ่เอาควายแม่นางน้อยมาลงแนวท่านเพิ่นว่า
แม่นางน้อยนะพ่อเนาะมื้อนี้
แม่นางน้อย
ครับผม
อ่ารุ่นพิมพ์นิยม
รุ่นพิมพ์นิยมครับสายพัฒนา
เออ สายพัฒนาแข้งขากะเก่งพี่น้องเอานี่ละหามาได้หลายหาได้หาได้ตัวเดียวนี่ละ
ครับผม ครับ <laughs> ครับผมเดี๋ยวให้เบิ้ง
มันเข้าเจ้ามันแพงด้วยกล้วยน้อยเดี๋ยวนี้
รอบๆตัวเพิ่นนะครับ
น้อยตัวเองแพงนี่ก็เป็นมามึงสิ
<laughs> เนาะพ่อเนาะนี่นะครับ
เออ
สายพัฒนาครับผม
บังเด้อพี่น้องเอ้ย อยากตกน้ำเลี้ยงจักหน่อยเอาไปขุนผู้มีหญ้าหลายเอาไปใส่หญ้าเด้อพี่น้องมึงเนี่ย
เดี๋ยวให้เบิ้งหน้าตาเพิ่นครับ
พูดโอ้ยเหลี่ยมยุ่งยบอยู่พูด
อืม
อยากอุ้ยหุย
เดี๋ยวเบิ้งหน้าตาเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
เบิ่ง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 หน้าตาเอ้ย
ครับผม
ตาเพิ่นก็เตรียมแก้มเพิ่นก็จำอยู่
ครับ ตาแต้มแก้มจ้ำครับ
เออกายบานเพิ่นก็เปิดดีอยู่
ครับ
เออพ่อเลี้ยงเอาไปใส่หญ้าเนี่ยพี่น้องผู้ใดมีหญ้าได้หลาย
ครับผมแข้งขาก็ดีอยู่นะพ่อ
อยู่นี่มีแต่หญ้าค่า
<laughs> มีแต่หญ้าขา
มันมันแข็งมันแข็ง
ครับผมโอ้หูอีกซ้ำเนาะครับ
อุ้ยบังกลาย่างโทษบัง
เดี๋ยวจูงให้พี่น้องเบิ่งนะพ่อ
เอออิชบาอิชบา
โอ้ อีชบาครับผม
เออสาวชบาเพิ่นเออ
ส่วนสูงเพิ่นเนี่ยพ่อ
สูงร้อยเงียบสามบวกลบ
สูงร้อยยี่สิบสามบวกลบนะครับพี่น้อง
แมนแมน
ครับสูงร้อยยี่สิบสามบวกลบ
สูงร้อยเงียบสามบวกลบเอาไว้ใส่หญ้าเนี่ยพี่น้องเอ
ครับผม้แม่นางน้อยนะครับ
ยกินหญ้าเก่ง รับประกันฮอดการกินหญ้าค่อยหน่อย
รับประกันฮอดการกินยาครับพี่น้อง
ตัวนี่เออ
ครับผม
กินหญ้าอัน พ่อใหญ่ไก่ค่อยหน่อยเจ้าขึ้นรถกินหญ้าดีให้เดี๋ยวปล่อยสิไปแก้ขึ้นมา <laughs> ปานนั่นละ
รับประกันฮอดการกินยานะพ่อ
เออ เอาปานนั่นละมันจะแก็บใจมุเจ้า
ครับผม ครับ
เออ เล็บกะเก่งเล็บกะดี
ครับผม
หางบ่เล่าบ่ดอกบ่มีตำหนิที่โคนดอกคอกพ่อใหญ่ไก่
บ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับผม
เออ
อันราคาเด้ครับพี่พ่อ
ฮะ
เอาสู้พี่น้องฟังไง
ราคาสี่สิบห้าคะแนน
สี่สิบห้าคะแนนนะครับ
สี่สิบห้าคะแนนอันนี้ช่องพ่อนี่นี่อันนี้เมื่อเมื่อตากล้องไม่คือ
ครับ <laughs>
เออบ่แม่นช่องคนรักวัวควายนี่นี่
ครับ
เพิ่นเป็นตำรวจอันนั้นเพิ่นไปเข้าเวรเออ
อันนี้ช่องพ่อไก่นะครับ
ช่องพ่อไก่กับช่องใบน้องใบบุญชาแนลเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับผม กับใบบุญชาแนลนะครับ
เอ้ยเพิ่นติดภารกิจ
ครับ
เออเอาไปเลี้ยงได้อพี่น้องเปิด
ครับ
สูงร้อยยี่สิบสามอันยี่สิบสามอัน
บวกลบ
บวกลบ
ครับยี่สิบสามบวกลบนะพ่อเปิดไว้สี่
แมน เปิดไว้สี่สิบห้าคะแนน
สี่หมื่นห้าครับผม
ต่อได้อีกคือเก่าเออ
ต่อจนว่าได้พุ่นนะพ่อเนาะ
อันคันต่อบ่ได้นี่บ่ต้องเอา ถ้าข่อยก็ไปหาต่อคันข่อยบ่ต่อบ่ได้ข่อยก็บ่ซื้อ
<laughs> ครับผมครับ กับราคาพอเลี้ยงครับพี่น้องเบิ่งเอาเลยครับ
เออ หักแพงแบ่งปันกันพี่น้องเอ้ยพญใจเอา
ครับผม ครับ
บัดนี้ยังมีอีกมีอีกตัวนึง
มีอีกเนาะพ่อ
เออเออเออ
ครับ มีอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง
มีอีกตัวนึงอยู่บัดนี้เออใหญ่ขึ้นมา
ครับ
อ้วน สาวครับแก้ว
โอ้แม่นี่ครับพี่น้อง
มา สาวครับแก้ว มา
เบิ่งเอาครับผม
สาวครับแก้วแววตาอ้วน
โอ้โตเพิ่นเนาะพ่อโตดีเนาะครับ
รุ่นนี้ไม่ได้รุ่นเหลียงๆเต็มคือคือ
เต็มอาญะครับพี่น้อง
เงาป่านทางรถไฟเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งรอบๆโตเพิ่นครับ
ไงป่านรถถัง เฮ้ย เอฟซีเบิดแล้วเด้อเว้ย
โอ้ โอ้อันลงมือก้อนมือวานกับเบิดพ่อ
เบิดแล้ว
โอ้
คนไกลขายเร็วเขาว่า
วันนี้ไก่ขายเร็วครับพี่น้อง
มันก็เป็นพ่อพระเจ้าอยู่มันเดินเร็ว
<laughs>
เออเมื่อนี้ก็เมียเอเลี่ยอีกแล้ว
ผู้ใดทันผู้นั่นได้เนาะพ่อเนาะ
แม่นผู้ใดท่านผู้ใด ผู้ใดก็ได้ทอดละ
นะครับ
เอออีหลาหูไหล
สาวคำแก้มครับเดี๋ยวไปเบื้องหน้าตาเพิ่นครับ
เอามาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
ครับผม
เพิ่นบ่แพงดอกอืม
สาวคำแก้วครับจับได้บายได้เนาะพ่อเนาะ
อืม ตากระแต้มแก้มเพิ่นกระจำอยู่
ครับ ตาแต้มแก้มจำครับ
พูน รูปหัวใบหัว
โอ้
โอ้ยอย่าไปเลี้ยงรถพี่น้องเอ้ยพูน
ไหลลงมาครับพี่น้อง
คนเลี้ยงอุ้ยหุยอยู่มันขนาดได้หมูเจ้าออกไปผสมพันธุ์เอาเองรถหาตัว
ครับ สถานะท้องว่างเนาะพ่อเนาะตอนนี้
ทองว่าง
ท้องว่างครับพี่น้องอยากได้ตัวใด
เออ
ไปทับเอาเนาะพ่อเนาะ
แมน สูงร้อยสามสิบสามบวกลบ
ครับผม ความสูงร้อยสามสิบสามบวกลบครับ
เออ แมนสูงร้อยสามแข้งขาเก่งแข้งขาดีบ่มีตำหนิตำคน
โอ้ ครับผมลำตัวยาวดีเนาะพ่อ
เออไปไปเออคำคำเกี่ยวเด้อซื้อเหล้าซื้อเพิ่นน่ะ
สาวคำแก้วครับ
เออ เงาคักหลายพี่น้องเอ้ย
โอ้ ดากเพิ่นเนาะพ่อโอ้ดากดี
ด่าคนม้วนมึงคือ
ดากมุนครับพี่น้องครับ
ให้เพิ่นเบิ่งแน่ด่า อ้วนเห็นบ่ สูงยางพาว่าได้ว่าผู้เจ้าซื้อมาหลายปานใดนี่คันว่าเป็กเหยียบแสนพุ่นกล้วยตัวนี้ก็เจ้าก็บ่เถียง
ครับ <laughs> เนาะพ่อเนาะโอ้ไปใส่พอดีๆเนาะพ่อเนาะมักพอได้ใส่พอนั่นครับพี่น้อง
เออ แมนไปมักใช้เอาตัวนั้นแต่ว่าข่อยบ่อยากบอกดอก
ครับ ครับ
บ่ได้บอกว่าเป็นเส้นผู้นั้นเป็นเส้นผู้นี้มันบ่ได้ค่า
เนาะพ่อเนาะแล้วแต่ผู้เพิ่นมักครับ
ค่าโฆษณาบ่ได้เออ
ครับ
เออมุเจ้ามักตัวใดก็ใส่ตัวนั้นละตามใจมุเจ้า
ครับพ่อ ครับอันราคาเด้ครับพ่อบัดนี้เว้าสู่พี่น้องฟังในราคา
แต่ว่า ฮะ โอ้เรื่องแค่มัน
ลืมราคา
ค่าตัวค่าสภาพ
ครับพ่อ
เจ็ดสิบห้าคะแนน
เจ็ดสิบห้านะครับ
เจ็ดสิบห้าคะแนนพูนเบิ่งเพิ่นยืนท่ายืนที่ไรหันมาเอียงในกล้องก็เอียงมาทางนี้เนี่ยเออ
เบิ่งทั้งพี่ครับพี่น้อง
มันมือไม่เองสิละเออ เออนั่นเห็นบ่
โอ้นี่นี่เบิ่งนี่หังคักครับหลายนี่ครับ
เลี้ยงอุ้ยหุย
ครับ
เอา
เจ็ดสิบห้าต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
แมน
ครับ
สูงร้อยสามสิบสามบวกลบ
สูงร้อยสามสิบสามบวกลบครับ
แมนยกแพ็กก็ได้
แพ็คควงถือลงเก่าๆเนาะพ่อเนาะ
แพ็ก แพ็กคู่คือยาสีฟันนี่ไหมคือเขาไปซื้อยาสีฟันนี่ก็แพ็กคู่นี่เขาลดราคาให้ดิ
<laughs> พ่อเนาะ
เอา
อ๋อครับผม
แล้วติดตามช่องนี่เด้อช่องนี่ช่องพอไก่ซ้ำสูง
ครับ ช่องพ่อไก่ครับ
ช่องน้องใบบุญชาแนล
กับช่องน้องใบบุญ
ช่องคนรักงัวควายน้ำ
ครับผมนะครับ
เพิ่นเป็นนั่นราชการเพิ่นก็ห้างเทียเพิ่นก็ร้อยมาไทยให้อยู่
ครับ <laughs> อันพ่อฝากพี่น้องนะครับผมฝากพี่น้องนะครับ
ฝากนี่เด้อฝากพี่น้อง
ครับ ครับ
เออฝากพี่น้องให้ติดตามคลิปไปต่อๆไปเรื่อยๆเพราะยายไก่นี่บอกกำไรหลายมันเลยได้ขายเร็ว
ฝากพี่น้องนะครับ ครับ คอกพ่อไก่ซ้ำสูงเนาะพ่อเนาะเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ
เออ แมน เอาแปดนี่เลยเด้อพี่น้องปิดแมสแมสอย่าประมาทกาดอย่าตก
ครับ ปิดแมสนั่นนะ ครับผมครับ
เออ โรคเสียไพ่อันโรคไพ่ไข้เจ็บมันท่านหนีจากเฮาเออ
ครับผม
ให้รักษาชีวิตไว้มาซื้อกล้วยไปไก่ไปเลี้ยงคือเก่า
ครับ ครับผมพ่อฝากเบอร์โทรนะครับพ่อ
เอาศูนย์ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสองครับ
เก้าสี่หก
เก้าสี่หก
หนึ่งสี่สามสอง
หนึ่งสี่สามสอง
ครับ
พ่อไก่เนาะพ่อเนาะพ่อไก่ซำสูง
คือเก่าเจ้าเก่าเหมือนเดิม
พ่อไก่ขายเร็ว
ขายเร็ว
<laughs> ใช่ครับเป็นเนาะพ่อเนาะ
ขายเร็วแล้วเอากำไรหลาย เอ้ปันพี่ปันน้องคือเก่าล่ะ
ครับผม
โทรมาเอา
ครับมื้อนี้ก็
คลิปนี้ติดตามคลิปต่อ
เนาะพ่อเนาะฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ